รายชื่อกรรมการบริหารพรรคก้าวไกล ใครบ้างอาจโดนตัดสิทธิ์หากพรรคถูกยุบ วันนี้ 7 สิงหาคม 2567 ศาลรัฐธรรมนูญจะนัดฟังคำพิจารณาคดียุบพรรคก้าวไกลนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญของประวัติศาสตร์การเมืองไทย โดยเป็นผลมาจากคดีที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง มีมติเอกฉันท์เสนอเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคและตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคเป็นเวลา 10 ปี ก่อนหน้านี้ศาลรัฐธรรมนูญมีมติวินิจฉัยว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกล เสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ชูเป็นนโยบายหาเสียงเลือกตั้ง เป็นการใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขสำหรับรายชื่อกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลที่อาจจะได้รับผลถูกตัดสิทธิ์กรณีพรรคถูกยุบนะครับ แบ่งเป็น 2 ยุค กรรมการบริหารพรรคยุคแรกในช่วงที่พิธาเป็นหัวหน้าพรรคช่วงพ.ศ. 2563 ถึง 2566 ประกอบด้วยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรค นายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรค ณัฐีพัฒน์กุลเศรษฐสิทธิ์เหรัญญิก นกรพงศ์สุพนิมิตกูล นายทะเบียนสมาชิกพรรค ปฏิพัฒน์สันติธาดา อันนี้ลาออกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้นเป็นกรรมการบริหารพรรคสัดส่วนภาคเหนือ สมชายฝั่งชลจิต กรรมการบริหารพรรคสัดส่วนภาคใต้ อมรัตน์โชคประมิตรกุล กรรมการบริหารพรรคสัดส่วนภาคกลาง อภิชาติสิริสุนทร กรรมการบริหารพรรคสัดส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เบญจาแสงจันทร์ กรรมการบริหารพรรคสัดส่วนภาคตะวันออก และสุเทพอู่อ้น กรรมการบริหารพรรคสัดส่วนปีกแรงงาน นี่คือกรรมการบริหารพรรคในยุคแรกนะครับ ส่วนกรรมการบริหารพรรคยุคที่ 2 ช่วงที่คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเป็นหัวหน้าพรรค เริ่มตั้งแต่ปี 2566 มาจนถึงปัจจุบันมี 8 คนนะครับ ก็คือคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรค คนที่ 2 อภิชาติสิริสุนทรเลขาธิการพรรค ณัฐิพัฒน์กุลเศรษฐสิทธิ์เหรัญญิก นกรพงศ์สุพนิมิตกูล นายทะเบียนสมาชิกพรรค สมชายฝั่งชลจิต กรรมการบริหารพรรคสัดส่วนภาคใต้ อภิสิทธิ์พรหมฤทธิ์กรรมการบริหารพรรคสัดส่วนภาคเหนือ เบญจาแสงจันทร์กรรมการบริหารพรรคสัดส่วนภาคตะวันออก และสุเทพอู่อ้น กรรมการบริหารพรรคสัดส่วนปีกแรงงานครับ ซึ่งวันนี้ก็จะต้องจับตามองนะครับในการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญที่รับคำร้องของกกต.ซึ่งศาลจะมีคำวินิจฉัยออกมาในวันนี้ และคำตัดสินนี้อาจจะนำไปสู่การยุบพรรคก้าวไกล รวมถึงการตัดสิทธิ์ทางการเมือง ขณะที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์บอกว่า ตอนนี้เขาได้ทำทุกอย่างที่จะทำได้ไปแล้ว รู้สึกเบาใจและภูมิใจแล้วก็สบายใจกับสิ่งที่ได้ทำมาในช่วงเวลาที่มีอยู่ ไม่ได้รู้สึกว่ายอมแพ้อะไรง่ายๆ ไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้ทำเต็มที่ในช่วงเวลาที่มีอยู่ และมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราอย่างเดียว ตอนนี้มีความพยายามที่จะยุบพรรค มีความพยายามที่จะตัดสิทธิ์ ก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุด ต้องทำให้ได้เต็มที่ แต่ถ้ามองย้อนกลับไปก็รู้สึกว่าได้ทำในทุกสิ่งทุกวิถีทางแล้ว ท้ายที่สุดในกรณีที่หากถูกศาลตัดสินยุบพรรคและตัดสิทธิการเมืองนะครับ คุณพิธาบอกไปยังผู้ที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลว่าก้าวให้ไกลกว่าเดิม คิดว่าเราคงเจอก้อนหิน เจอกับปัญหาอีกมากมายมหาศาลตลอดระยะเวลาที่จะเดินอยู่ ไม่ใช่ในจุดนี้ไม่ใช่แค่ในอดีตแต่ในอนาคตด้วย เราไม่มีทางเลือกอื่น ถ้าเรารู้สึกหมดหวัง รู้สึกอยากจะยอมแพ้ หรือว่ารู้สึกเบื่อกับการเมือง ก็เท่ากับว่าเราใส่พานเงินให้ผู้มีอำนาจ แล้วเขาก็เอาประเทศไทยไปเป็นของเขาเลย